สวัสดีครับทุกคนและยินดีต้อนรับสู่ช่อง Moto Craze ของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ที่หลายๆ คนตั้งตารออย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ 2025 BMW G310 GS ครับสำหรับคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างสไตล์การขับขี่ที่สนุกสนาน และความสมบูรณ์แบบ ในด้านการออกแบบคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างแน่นอน ในปี 2025 BMW G310 GS ยังคงรักษาความเป็นตัวตนของมันในเรื่องของดีไซน์ที่โดดเด่น โดยมีการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตัวรถมีความโดดเด่นด้วยสี Galaxy Red ที่สะดุดตาพร้อมทั้งการตกแต่งด้วยสีขาวและน้ำเงินที่ให้ความรู้สึกสดใส และมั่นใจหน้าตาของตัวรถมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่มีดีไซน์ทันสมัยและโครงสร้างที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ทั้งนี้เพื่อรองรับการขับขี่ที่หลากหลายทั้งในเมืองและการผจญภัยในเส้นทางวิบาก เมื่อพูดถึงความสะดวกสบายและฟีเจอร์ต่างๆ BMW G310 GS คันนี้ยังคงเต็มไปด้วยเทคโนโลยี ที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ด้วยหน้าจอดิจิตอลที่แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนทั้งความเร็วการใช้น้ำมัน และการแจ้งเตือนต่างๆ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ และระบบกันสะเทือนหลังแบบเดี่ยวทำให้การขับขี่ทั้งในทางเรียบและทางวิบากเป็นไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่สะดวกในการขับขี่ สำหรับเรื่องของเครื่องยนต์ 2025 BMW G310 GS ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด 313 cc ซึ่งให้กำลังสูงสุดประมาณ 34 แรงม้า 25 กิโลวัตต์ ที่ 9,500 รอบ นาทีทำให้คุณสามารถเร่งความเร็วได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล ในเส้นทางวิบากระบบเกียร์ 6 สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมทั้งการควบคุมที่ยอดเยี่ยมจากระบบเบรก ABS ที่มีความปลอดภัยสูง ในด้านการขับขี่ BMW G310 GS ให้ความรู้สึกสนุกสนานทุกครั้งที่นั่งบนเบาะด้วยความสูงจากพื้น 835 มิลลิเมตร ทำให้การขับขี่เหมาะสำหรับคนที่มีความสูงเฉลี่ย โดยไม่รู้สึกถึงการเอียงหรือไม่มั่นคงรถยังคง ให้ความรู้สึกแข็งแรง แต่ก็ยังมีความคล่องตัวสูงและที่สำคัญคือการควบคุมที่ง่ายดายแม้จะอยู่ในเส้นทางที่ท้าทาย มาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างสำหรับ 2025 BMW G310 GS ราคาค่าตั๋วของมันในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 220,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ในระดับนี้โดยเฉพาะสำหรับใครที่มองหาความสะดวกสบาย และฟีเจอร์ครบครันในรถขนาดเล็ก สุดท้ายนี้หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานความสนุกในการขับขี่ และสไตล์ที่ไม่ซ้ำใคร 2025 BMW G310 GS ก็คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดด้วยเทคโนโลยี ที่ทันสมัยการออกแบบที่ดูดี และการขับขี่ที่นุ่มนวล มันจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่รักการขับขี่ทุกคนครับ หวังว่าการรีวิวในวันนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Moto Craze เพื่อไม่พลาดการรีวิวมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ ในอนาคตขอบคุณที่รับชมครับ